สิบสาม Pro Max นะครับแน่ฝาหลังแตกละเอียดเลย เปลี่ยนได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน body นะครับ ในกรณีที่ body ไม่ได้เป็นไรนะครับ BBMac Service จัดให้ได้ครับผม ตามไปดูเลย
Action ครับ
เน่เราได้เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ นำเครื่องเข้า เจียฝาหลังกันเลยนะ เปลี่ยนฝาหลังนะครับ ตัวนี้เป็น สิบสาม Pro Max เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปอัด กันอีกทีหนึ่ง ก็ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ เสร็จเรียบร้อย แล้วนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอตัวนี้เป็น สิบสาม Pro Max เปลี่ยนเฉพาะฝาหลังได้ ไม่ต้องเปลี่ยนยก body นะครับผม ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปวิดีโอเรา ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปติดเลย